Don't let me down. Don't, don't let me down. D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 on't let me down.
โอเคค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Fresh เองใน เอ่อ พาดูห้องนะคะ อันนี้มาอัดคลิปให้ดูกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าว่างนิดนึง อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอนใหม่ของเฟสนะคะ ในบ้านใหม่ด้วย เออ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ได้ประมาณสามเดือนละ อืม อันนี้ก็เพิ่งแบบ set up เสร็จอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งแบบมันลงตัว ก็เลยมาลองอัดดูก่อนเป็น world แรก ก็จะมี world ต่อไปคงอัปเกรดอีกเยอะอะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรา นี่นะคะ จะมีที่นอน มีโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บขยะกันนิดนึง อ่า ก่อนอัด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตรงข้างหน้าจอก่อนเลยกันนะคะ ตอนนี้เฟซต่อเป็นแบบสองจอ ตอนหนึ่งเป็น แอล จี อีกตอน อีกจอหนึ่งเป็น Acer ซึ่งไม่มีความเข้ากันเลยนะคะ ระหว่างสองแบรนด์นี้ เออ แล้วก็มีเจ้าแคสตัสสี่ต้นนะคะ หรือต้นกระบองเพชรนั่นเอง มีปากกานะคะ ไว้เขียนกับเมาส์ปากกา อืม อันนี้ก็เป็นที่แขวนธรรมดา แล้วก็มีที่ดึงที่แคบอยู่ข้างหน้านะคะ ไว้ดึงเล่นๆ อืม มองมาด้านนี้ก็จะเจอตุ๊กตาเป็ด <laughs> หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีหูฟัง Nebula จาก Neolution Esport นะคะ ก็ใครยังไม่ดูรีวิวก็ไปดูได้เลย แล้วก็จะมีหูฟัง iPhone นะคะ มีนาฬิกา G-Shock บาบาบา แล้วก็นี้จะเป็นไมค์นะคะ ไมค์ตัวใหม่เฟซซื้อมาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นรุ่น เก้าศูนย์แปดศูนย์ บี นะ จาก โอ เค to Home ก็โอเคแหละนะ ต่อมาก็จะเป็น วันนี้ก็ไม่มีอะไร มีขวดน้ำ มีกินน้ำ มีโทรศัพท์นะคะ ต่อมาก็จะมีคีย์บอร์ดเนาะสไลด์ออกมา ฟืบ อันนี้ต่อออกมารีวิวนะคะ เดี๋ยวคงจะได้ชมรีวิวกันเร็วๆนี้แหละ อืม ไม่เกินใจ แล้วก็ข้างในก็จะมีรีวิวไปแล้วเนาะ สีขาวตัวนั้นเป็น Royal Cut นะคะ มีรีวิวไปแล้วสวยงามมากๆ ต่อมาเป็นเมาส์ เมาส์เป็นของ Neolution นะคะ ส่วน เอ่อ เมาส์แพดก็เป็นของ Royal Cut เหมือนกัน โอเค เก็บไปไม่ได้ใช้อะไร ข้างล่างนะคะ ก็จะมีเก็บกล่องมากมายไก่กอง ไอ้ดำๆม้วนๆตรงนั้นก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหูฟังคาเคนของพี่ทูฟาสเตอร์ ข้างบนก็มีกล่อง อันนี้ก็มีหูฟัง ข้างล่างก็เป็นกล่องนี่นะคะนะโบก็ต้องขอบคุณด้วยเขาส่งมาให้เฟสนะ อืม ตรงนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์กับคอมหมดเลยเนาะ ข้างในก็จะมีการ์ดจอสองตัว ตรงนู้นอันนึง ตรงนั้นอันนึงนะคะ มี power supply มีเมนบอร์ด มีถุง เจ ไอ บี มีพัดลม มีอะไรเยอะไปหมดนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะมีกล่องไมค์ กล่องคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดอันเก่านะ แล้วก็มี Godlike Gaming ด้วยนะคะ อ่า รวดเร็ว รวดเร็ว นะคะ แล้วก็มาดูความรกของสายกัน <laughs> จะถ่ายทำไมเนี่ย เออ นี่นะคะ ก็เป็นคอมใหม่ที่เพิ่งประกอบมาปีนี้เลย เป็นการอัปเกรดขั้นสุดยอด โดยการหมดไปแค่ แปดพัน บาท ซึ่งเป็นอะไรที่คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้แน่ๆ เออ บอกเลย แต่มันเป็นมือสองไง มันก็จะทำได้นะคะ มาดูที่ ซี พี ยู ก่อนเลยและการ ซี พี ยู นะคะ เป็นของ Intel Core ไอ ห้า สามห้าสี่ศูนย์ นะคะ Gen สาม นั่นเอง อืม บอร์ดเป็นของ Colorful นะคะ มือสองเหมือนกัน ข้างในมีแรมทั้งหมด แปด กิก แปด กิกะไบต์นะคะ หนึ่งสามสามสาม บัสนะ แล้วต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรวะ การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ จาก Galax นะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะ ก็เลยเป็น sponsor ให้เรา เป็นตัว หนึ่งศูนย์แปด เอ้ย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อี เอ็กซ์ โอ ซี นะคะ แรงมาก บอกเลย เล่น จี ที เอ ก็แบบปรับอันต้าได้อะ อืม <laughs> ต่อมานะคะเป็น power supply เป็นของ Corsair วี เอส หกห้าศูนย์ อืม ข้างในตรงนี้นะคะก็จะมี ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด สาม ลูก เอ้ย สอง ลูกกับ เอ เอส ดี อันนึง นะ ก็จะมีเป็น หนึ่ง เทราไบต์ อืม บลู หนึ่ง นะคะ แล้วมาเป็น เอส เอส ดี ของ Deva Natural สามสิบสอง กิก อืม ต่อมาก็เป็น ห้าร้อย กิก อีกอันหนึ่ง อีกลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีพัดลม สี่ ตัวนะ อันนี้ก็เป็นของ Summer Take สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่ อยู่ข้างบนอีกอันหนึ่ง ตรงนี้เป็นสีแดง เห็นไหม อืม ตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน ให้มันตัดกันพอดี ข้างล่างก็จะมีสีแดงนะคะ ก็นี่เป็นเคสของ Tsunami Mister Robot อ่ะฮะ มีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วเนาะ สำหรับคอม นะคะ เออ ก็นี้เล่นได้แบบโคตรลื่นนะคะ ได้ไหมครับ ได้แบบลื่นมาก โหดอยู่ เซตนี้เฟซหมดไป แปดพัน กว่าบาท ไม่เกินหมื่นแน่ๆ อืม ก็ใครอยากทราบมากกว่านี้ว่ารายละเอียดงบเป็นยังไงก็ลองทักมาได้นะคะ เฟซยินดีตอบนะ โอเค จบไปกับคอมพิวเตอร์ ต่อมาเป็นเจ้าเครื่องปริ้นนะคะ นี่ก็เพิ่งถอยมาใหม่ Brother Brother นะคะ อืม ต่อมาตรงนี้ก็มี Cable Tie มีกล่อง อันนี้ มี driver นะคะ มีกล่องเกม แล้วข้างในก็มีของเยอะมากมายตรงนี้ มีถุงดำ โอ้ไม่เปิดแล้วกัน ตรงนี้มี keycap นะคะ ส้มแดง เอ้ย ส้มขาว แล้วก็ข้างในนี้มีเมนบอร์ด แล้วก็คอมพิวเตอร์อีกสองเครื่อง อืม เท่ากับเฟซมีคอมทั้งหมดสามเครื่องนั่นเอง เออ ข้างหลังก็จะเป็นที่นอนอันแสนงดงามนะคะ ที่เป็นรูปเป็ดที่คงเห็นในรีวิวกันเยอะแยะมากมายอ่ะ เออนะ ไม่มีอะไรนะคะ ข้างนอกจะเป็นหน้าต่างมองไปก็จะแบบพระอาทิตย์ตกดินเงี้ย สวยงามไปอีก เห็นไหมมันจะเห็น เออ พระอาทิตย์กำลังตกละนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มุมนี้มืดนิดนึง เปิดไฟ โชเดะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะรกมากนะคะ มีเศษตังกองกองไว้ ตรงนั้นก็มีอีกนะคะ แล้วก็มีเทป อืม มียา เฟซปวดหลังนะคะ ก็เลยเอามากินนิดนึง มีโกโปรด้วย และในนี้ก็จะมีหนังสือนะคะ มีแผ่นรองเมาส์ของ <laughs> Neolution ด้วย เออ ไม่ได้ใช้ก็เลยมาไว้ มีเลนส์กล้อง อืม แล้วก็อีกมุมนึงก็ไม่มีอะไรหรอก มีแค่กระเป๋านะคะ มีกระเป๋า มีกีตาร์ มีกล่อง เป็นสายเก็บกล่องมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องฮาร์ดแวร์หรือกล่องไปรษณีย์นะคะ มีเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกีตาร์ อืม มีขาตั้งกล้องนี่ใช้ตอนรีวิวหลายๆรอบนะคะ เออ บนเตียงก็ไม่มีอะไรนะ มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง มีแว่นตา นู่น โทรศัพท์ อืม ตรงนั้นก็จะเป็นที่เก็บกล่องนะคะ <laughs> เยอะมาก พูดเลย เฟซได้ ได้กล่องอะไรเงี้ย เยอะมากช่วงนี้ เออ ก็จะเป็นโซนที่เฟซใช้ชีวิตอยู่บ่อยมากนะ อันนี้มีหมอน พอเฟซปวดหลัง เออ แบกของหนักไม่ได้ นี่พอนั่งก็จะเป็นนี้ เออ นี่นะคะ ก็เป็นไงกันมั่งห้องใหม่ เออ ว่าจะทำเป็นสตูดิโอเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ได้นะ อืม แค่นี้ก็สองจอก็ดูอลังการละนะ ก็โอเคคงไม่มีแล้วละ ถ้ามีอัปเดตอะไร set up ใหม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันใหม่ โอเค ก็วันนี้ก็คงไม่มีแล้วเนาะ อืม ให้หายคิดถึงเฉยๆ เรามาพามาดูไง อืม มีแต่คนล้อเคสเก่าถามกันมาเหลือเกินว่าสเปคอะไรบางทีก็วันนี้บอกกันไปแล้วเนาะ เออ ไปเราล่ำลากันได้แล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นกันด้วยนะคะ ปีนี้ก็แน่นอนว่าต้องมีอะไรใหม่ๆมากนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย